ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ เอา นะครับ กลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับรถ ซูซูกิ สแมช นะครับ เออนานๆทีได้ทำได้จับได้บายเด้อนะครับ แถวบ้านไม่ค่อยมีเด้อ นะครับ เอาวันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ ซูซูกิ สแมช ตัวนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ผมจะพูดนิดนึงนะครับ คือในตระกูล ซูซูกิ สแมช นะครับ อ่าในตระกูล ซูซูกิ สแมช นะครับ ด้านล่างใต้ท้องเครื่องจะมีน๊อตอยู่สองตัวนะครับ อย่าปล่อยผิด นะครับ ตัวหนึ่งน่าจะเป็นเบอร์สิบสอง ตัวหนึ่งน่าจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ อย่าปล่อยผิดนะครับ อ่า ตัวเบอร์สิบสองนะครับ อ่า ตัวเบอร์สิบสอง อ่า ตัวนั้นจะเป็นคล้ายๆกับวาล์วควบคุมแรงดันอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะ นานๆนานทีก็ได้จับครั้งหนึ่งเขาจำไม่ค่อยได้นะครับ อ่า ในนั้นก็จะมีสปริงกับ อ่า ตัววาล์วหนึ่งตัวนะครับ อ่า ถ้าท่านไปปล่อยไอ้เบอร์สิบสองตรงนั้นนะครับ อ่า น้ำมันจะออกมานิดเดียวนะครับ ประมาณร้อยซีซีนะครับ ในรูนั้นนะครับ อ่า น้ำมันจะออกมาประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้า อ่า เราไปปล่อยตรงนั้น พอเราไปปล่อยปั๊บน้ำมันออกมาน้อย เราก็บอกรถน้ำมันเครื่องแห้งทีนี้เราก็ไปเติมลงนะครับ กลายเป็นล้นนะครับ หาที่ออก หาที่หยด หาที่รั่วที่ซึมนะครับ อ่า บอกไว้ก่อนเลยนะครับ อย่าปล่อยผิดนะครับ เหมือนกันกับเคส อ่า ของเวฟรุ่นเก่าๆนะครับ เวฟรุ่นเก่าๆน๊อตถ่ายน้ำมันเครื่องเบอร์สิบเจ็ดเด้อ นะครับ ใต้ท้องเบอร์สิบเจ็ดฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ถ้าท่านมาปล่อยเบอร์สิบสี่ฝั่งซ้าย แน่นอนครับ อ่า ไอชุดตัวนั้นเป็น อ่า เป็นตัวดันโซ่นะครับ ตัวปรับตึงโซ่ราวลิ้นนะครับ อย่าปล่อยผิดนะครับ อ่า นะครับ ไหนน๊อตตัวไหนอยู่ที่ไหน อ่า เรามาว่ากันนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ใต้ท้องเด้อ นะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วนะครับ เป็นวาล์วในนี้มีสปริงนะครับ อ่า มีสปริงตัวยาวด้วยนะครับ ถ้าปล่อยตรงนี้นะครับ ถ้าปล่อยตรงนี้ นะครับ น้ำมันจะออกมาประมาณร้อยซีซีนะครับ อ่า ทั้งทั้งที่น้ำมันเครื่องมันไม่ได้แห้งหรอก แต่เราไปปล่อยผิด เราก็เลยบอกน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับ อ่า อย่าปล่อยผิดแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงกลางเครื่องนะครับ เบอร์สิบสี่ตัวนี้ ถึงจะเป็นน๊อต อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ปล่อยตรงนี้นะครับ อ่าอย่าปล่อยผิดนะครับเพื่อนๆอ่าสำหรับตระกูลซูซูกิก็ ใกล้เคียงกันกับยามาฮ่านะครับก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่แปดร้อยซีซีผ่าเครื่องหนึ่งลิตรเปลี่ยนกรองเก้าร้อยนะครับ อ่ะนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องไส้กรอง น้ำมันเครื่องสักนิดหนึ่ง นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับนี่ นะครับ ข้างคันเกียร์นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับน๊อตสามตัวนี่ นะครับ ไอ้ไส้กรองน้ำมันเครื่องของซูซูกินะครับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิดเด้อ อ่าถ้าผมจำไม่ผิด ไส้กรองน้ำมันเครื่องของซูซูกิจะตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่อัน ไอ้ที่ผมถืออยู่นี่เป็นของอ่ายามาฮ่าตระกูลสปาร์คนะครับ นะครับ ของซูซูกิจะใหญ่กว่า นะครับ ใหญ่กว่ามากเลยนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ความยาวมันยาวเท่ากันนะครับ ถ้าในกรณีฉุกเฉินจำเป็น ผมว่าเอายามาฮ่าใส่มันน่าจะได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ นะครับแต่มันจะตันเร็วนะครับ แต่มันจะตันเร็วแล้วก็ ไส้กรองของแต่ละรุ่นเขาออกแบบกระดาษมาให้น้ำมันซึมผ่านไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงดูดของปั๊มด้วยถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ให้ตรงรุ่นนะครับ ในรุ่นที่มีไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองกระดาษแบบนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งละในตระกูล ยามาฮ่าสปาร์ค หนึ่งสามห้า นะครับสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ตระกูลฟินประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไส้กรองแบบนี้นะครับ ในตระกูลซูซูกิก็นี่แหละนะครับสแมัช น่าจะเบสด้วยแหละนะครับตระกูลสแมัชตระกูลเบสนะครับ แล้วก็กระโดดไปในกลุ่มของคาวาซากินะครับ คาวาซากิก็มีนะครับในตระกูล คาเซ่นะครับในตระกูลคาเซ่นะครับก็มีเหมือนกัน นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเด้อ พวกคาเซ่พวกเชียร์นะครับจำพวกนี้ นะครับ ก็วันนี้ สำหรับรถคันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปก่อนนะครับพอดีไส้กรองยามาฮ่าก็หมดนะครับไส้กรองซูซูกิ ก็ไม่ได้เอาเข้ามาไว้นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนถ่ายไปก่อนแปดร้อยซีซีนะครับแล้วก็ อ่าให้ลูกค้ามาถ่ายในรอบต่อไปนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวไปสั่งมาให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็นี่นะครับ ใส่น้ำมันเครื่องเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่เด้อ นะครับมันจะมีไหม นะครับ หรือว่ามัน แห้งไปหมดแล้ว นะครับ นี่นะครับ นี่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 เบอร์สิบสี่ตรงปลายนิ้วนะครับ เบอร์สิบสองอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ปล่อยปล่อยเบอร์สิบสี่ครับ อ่ะนะครับ จริงๆครับเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายตอนเครื่องร้อนนะครับ น้ำมันเครื่องมันจะได้ไม่ตกค้างมันจะได้ไหลออกมาสะดวกนะครับ แต่ว่า ถ้าเครื่องร้อนๆก็อย่างสปาร์ค ร้อยสามสิบห้า เอ็กซ์ วัน อาร์ อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ยถอดยากครับยิ่งร้อนยิ่งถอดยาก มือพองด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ นี่แหละนะครับ ถ้าปล่อยผิดมันจะไม่ออกนะครับ ถ้าปล่อยถูกต้องมันจะออกแบบนี้ครับตระกูลซูซูกินะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยเดี๋ยวตันมาเครื่องพัง น้ำมันเครื่องขึ้นไม่พอขึ้นไม่ทันนะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ เป็นนั้นว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคำแนะนำในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านครับสวัสดีครับ